สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกแล้ว High Diamond นะครับ ก็วันนี้นะเรามีแหวนสวยๆ มาให้ทุกคนดูเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นแหวนที่ทั้งชายทั้งหญิงใส่ได้นะครับ เป็นแหวนเขาเรียกว่าทองคำขาวบวกกับ pink gold นะครับ ขบวนการผลิตเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ยากมากๆนะครับ เป็นงานอิตาลีเลยนะแหวนเนี่ยก็จะมีทองคำขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็มี pink gold อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นแหวนที่เขาเรียกว่าแหวนแถวแบบใหญ่นะครับ แหวนแถวหน้าใหญ่มากนะ ก็คือใส่ออกงานได้นะครับ ใส่ออกงานสวยเลยอันนี้นะ โอเคครับ มาพูดสเปคกันเลยดีกว่านะครับ สเปคนะครับ ทองคำนะครับ หนัก สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง กรัมนะครับ แล้วก็มีเพชรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เม็ด สองจุดเก้า กะรัตนะครับ สองจุดเก้า กะรัต ก็ประมาณ สอง กะรัตเกือบ สาม กะรัตนะครับ เพชรนะครับ เป็นไซส์ประมาณ สาม ตังถึง ห้า ตังนะครับ เป็นไซส์ประมาณ สาม ตังถึง ห้า ตังนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าปกติแล้วราคานะ ไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ สาม กะรัตนะ เพชร สาม กะรัตทองอีก สิบห้า กรัม ผมตีไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณแสนกว่า นะครับ แสนห้า แสนสี่ แล้วแต่นะครับ วันนี้นะครับ ผมขายให้ทุกคนเลยในไลฟ์สดนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ แหวนหรือว่ากำลังหาแหวนนะครับ เป็น pink gold บวกทองคำขาวนะครับ ก็วงนี้เนี่ยตอบโจทย์นะ เห็นไหม โอ้โห สวยมากนะครับ เอาไปใส่ออกงานนะครับ ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ ใครชอบแหวนหน้าใหญ่จัดไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเท่านี้ครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับทุกคน เอ้ย อย่าลืมนะครับ เรามีไลฟ์สดนะครับ ทุก สองทุ่มตรงนะครับ หน้า Facebook เนาะ แล้วก็ YouTube เนี่ย เราก็จะมี ใน YouTube ทุกๆวันนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ